คลิปนี้ก็มาอยู่กับกัปตันนะครับในห้อง Diamond ของซีซั่นสองนะครับแล้วก็ตานี้เนี่ยเป็นตาที่ผมเจอ top ห้าร้อยด้วยนะครับเพราะเขาอยู่ one above all เนาะเป็นอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ตานี้เนี่ยรู้สึกว่าเป็นตาที่ตึงมากๆนะตั้งแต่ที่เล่นใน stream เมื่อวานนะครับคือถ้าใครที่อยากดูแบบสดๆอ่ะสามารถเข้าไปดู ได้ที่ stream เมื่อวานนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะเอาไว้ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตรงมุมขวาบนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำ time skip ไว้ให้นะครับว่าเกมนี้มันอยู่ช่วงที่เท่าไหร่ เริ่มมาก็พยายามหาจังหวะมาป่วนแนวหลังเหมือนเดิมครับ เพื่อให้ space ทีมเราเนี่ยดันเข้ามา แต่เจอไซล็อกฟรีอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องมาไล่เขาก่อนไม่งั้นเขาก็จะแบบคอยหาจังหวะมาเก็บ support ทีมเราเหมือนกัน เนี่ยครับบักกี้กับไซล็อกเนี่ยบักกี้กับไซล็อกเขาขึ้นมาเล่นข้างบนนี้นะครับผมก็เลยต้องมาไล่เขาก่อน ไม่งั้นเขาจะยืนฟรีเกินไป นะตรงนี้โลก็ใช้ skill ถอยออกมาเลยครับ พยายาม play safe นะครับแบบไม่ต้องเสียดาย skill ที่มันแบบ cooldown นะครับอย่างน้อยคุณเอาตัวรอดไว้ก่อนนะครับเพราะ skill เนี่ยมัน cooldown ใหม่ได้อยู่แล้ว แต่ผมว่าจำนวนคนเนี่ยสำคัญใน fight แบบนี้นะครับ ถ้าคุณตายไปเงี้ย มันก็จะเสียเปรียบเรื่องจำนวนคนแล้วก็อาจจะดันต่อไม่ได้นะครับเนี่ย ด็อกเตอร์เขา ที พี กลับมาครับ ผมก็เลยไปเล็งตัวฟรีก่อนเลยเพราะว่าถ้าเล็งแนวหน้าเนี่ยยังไงก็ไม่ตายแน่นอนเพราะว่าเขามีฮิว ตรงนี้แนวหลังโลก็เลยต้องเปิด ulti มาช่วยนะครับ พอล็อกเก็ตตายปุ๊บผมก็กลับเข้ามาสู้ใน fight ต่อเลย ไม่งั้นล็อกเก็ตเนี่ยถ้าเราไม่ไปไล่เขาเขาจะแบบ spam heal ยิงเข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวมันจับยากอยู่แล้วด้วย fight นี้ก็เหมือนจะได้เปรียบแล้วครับ เหลือแค่ Mister Fantastic ตัวเดียวนะครับที่ยังอยู่ตรงรถ แต่ก็พยายาม body block นะครับไม่ให้เขามาแตะ payload เนาะ payload มันจะได้ดันให้ถึงนะครับมันจะได้ไม่ต้องหยุด พอได้พอที่สองเนี่ยผมก็จะพยายามมาเล่นลึกเหมือนทุกครั้งนะครับสำหรับแบบนี้นะ ให้เขาถอยกลับมานะครับเนี่ยแล้วก็มาหา beacon ของแรคคูนด้วย แต่พอมาเขาเกิดไปแล้วก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ พอโลก็ใช้ skill ถอยกลับมาครับมาหาเพื่อน อืมด็อกเตอร์ ulti ผมทำอะไรไม่ได้เพราะว่าโล่ผมเนี่ยจะแตกแล้วถึงผมจะวิ่งไปกันให้เพื่อนเนี่ย โล่แป๊บเดียวก็พังแล้วครับ เพราะงั้นมาหาประโยชน์จากการมาล้วงแนวหลังดีกว่า แล้วก็ต้อง reset ไปครับตรงนี้ ตรงนี้เหมือนจะบุกยากนะครับ ต้องรอเพื่อนก่อน เข้าไปคนเดียวไม่ไหวแน่นอน พอเพื่อนเริ่มมากันแล้ว ผมก็วิ่งเข้ามาเล่นข้างหน้าได้ อันนี้เปิด ulti ไปเลยนะครับ เราจะได้แบบดันเข้าไปเลย ไม่งั้นถ้าแบบเรายังยื้ออยู่ ทีมเขาก็จะแบบกันได้เรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ฆ่าล็อกเก็ตได้ไงนะครับ น่าจะเป็น skill E นี่แหละ ที่มันเด้งไปโดนนะครับ แต่ว่าพอดูในหน้าจอแล้วมันไม่เห็น ล็อก ulti แล้วก็พยายามมาแชร์ damage กันครับ ยิ่งอยู่เยอะ damage ก็จะยิ่งเบานะครับ คือที่เบาอ่ะมันไม่ได้เป็นเพราะ ulti ไซล็อกนะครับ แต่ว่าเป็นเพราะเรายิ่งอยู่กันเยอะเนาะไซล็อกมันก็จะแบบ สับแต่ละตัวนะครับ สุ่มๆ มารอ reset อีกรอบหนึ่งครับ เมื่อกี้โดนเขายา ulti มา มีทั้งเอมม่า มีทั้งไซล็อก อืม ตอนนี้เราก็เก็บไปได้คนหนึ่งแล้วครับ อืม แต่ว่าเขามีเกิดของล็อกเก็ตเนาะ แล้วเขาก็ตายไปคนหนึ่งครับ เป็นเอมม่า ทำให้เหลือด็อกเตอร์ที่เป็นแทงค์ตัวเดียวนะครับ ฝั่งนั้น ตรงนี้ผมจะตายแล้วก็ ulti ไปก่อน เนี่ยครับ ulti มาดึงเขามาสามคน ให้ทีมผมที่เหลือเนี่ย สู้กับไอตัวที่มันยังยื้ออยู่นะครับ ก็คือ มิสเตอร์แฟนตาสติก เมื่อกี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าแมกนีโตฝั่งเราเนี่ย ulti ทำไมนะครับ อาจจะเคาน์เตอร์หรือเปล่า แต่ก็ ไม่เหมือนไม่ได้เห็นว่า support ฝั่งนั้นเขาใช้แล้วเนี่ยเมื่อกี้ผมจะเกิดแล้วมีไซล็อกมาขัดมาขัดที่ชุบนะครับ อืม ตรงนี้ก็ เราเสียไปสามคนแล้วครับ ตรงนี้เอมม่าเขา ulti มาผมก็พยายามใช้ payload เป็นที่กำบังนะครับ ไม่ให้ ulti เขามาถึงเนาะ เนี่ยก็พยายามเล่นกับ payload นะครับ ให้เป็น cover แต่ก็เหมือนว่าจะมาได้แค่นี้ฮะ ทีมก็พยายามยื้อสุดๆแล้วนะครับ เรื่องจำนวนคนอ่ะมันเสียเปรียบ คนมันไม่พอจริงๆ แล้วก็จบราวแรกไปครับ มาดูในรอบที่สองนะครับ รอบที่สองนะครับ เขาก็ยังใช้เป็น comp เดิมอยู่นะ comp เดิมเลยกับที่เขาเล่นเป็นฝั่งกันเมื่อกี้นะ ส่วนทีมผมก็มีการเปลี่ยนเป็นกระรอกมาเพื่อที่จะได้เติม damage ได้เยอะขึ้นนะครับ ผมจะไม่ถอยมาเรื่อยๆนะครับ หาจังหวะได้ก็จะเข้ามาเล่นตรง payload พยายามไม่ให้รถมันดันมาเรื่อยๆนะครับ ไม่งั้นยิ่งปล่อยรถไหลเข้ามาเนี่ย ทีมเรามันก็จะถอยไปเรื่อยๆ แล้วทีมเขาก็จะแบบได้ดันเข้ามาเรื่อยๆ มันเป็นวิธีคิดนะครับที่แบบว่า แล้วก็ตรงมุมนี้ครับ ตรง choke ที่มันเป็นหักอย่างเงี้ย มันมี cover เยอะด้วย เพราะงั้นเล่นได้ง่าย อันนี้ผมเกือบจะกระโดดตกไปตามไซล็อกเลยนะครับ ดีที่มี skill F นะ เพราะนึกว่าเขาแบบจะหายตัวหนีไปที่อื่นนะครับ และผมก็จะใช้ skill E ในการ track ว่าเขาหายตัวไปที่ไหนนะครับ ตรงนี้เขา ulti มาสองตัว ผมก็พยายามจะ ulti วิ่งมา save ทีมนะครับ เนี่ย รวมถึงไซล็อกเขา ulti ด้วย ก็จะวิ่งมาหา support เรื่อยๆ พอ ulti ฝั่งนั้นเขาหมดแล้ว ผมก็ค่อยกลับไปล้วงต่อ ลูน่าใช้ skill freeze ไปแล้วนะครับ ใช้ไม่โดนด้วย เพราะงั้น พยายามหลบ skill freeze ให้โดนนะครับของลูน่าเวลาเล่นกัปตัน ถ้าเขาใช้ไปแล้วเนี่ยลูน่าก็ไม่มี skill save ตัวเองนะครับ และยิ่งเขาอยู่คนเดียวแบบเมื่อกี้ด้วย แล้วก็เหมือนว่าลูน่าจะเปลี่ยนเป็นอดัมวอลล็อกแล้วนะครับ คือในหัวผมอะผมก็จะพยายามคิดว่าแบบเออ Rocket อะมันจะ วางไอ้ beacon ไว้ตลอดนะครับ แล้วก็ก็เลยแบบจะพยายามเข้าไปหลังมากๆ เพื่อที่จะได้หา beacon แล้วก็ทำลายทิ้งนะครับ Psylocke ulti ก็มาแชร์ damage กับเพื่อนก่อน รวมถึงเรามี ulti ของ Cloak Dagger อยู่นะครับ เมื่อกี้ อดัม low มากครับ นี่ก็พยายามหนีนะครับ แล้ว Psylocke เนี่ยตามไม่เลิกเลยนะ เนี่ยผมก็พยายามเก็บเลือดนะเขามากันสองคนแล้วนะครับ ทีมผมก็พยายามแบบเปิด portal มานะ แต่ว่ายังเปิดไม่เสร็จนะครับ เนี่ยดูดิ เขาไล่สุดมาก แต่ว่าโชคดีนะครับที่มี beacon ของ Rocket ตรงเนี้ย ทำให้ลงกลับไปเติมได้ไวขึ้นนะครับ นี่เจออันนี้ก็ต้องมาไล่ก่อน อดัมนะครับ แต่ว่าอดัมเขามีชุบของ Rocket ชุบขึ้นมานะครับ เนี่ยคือถ้าไม่ตัด beacon Rocket เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะเกิดได้ง่ายขึ้นน่ะ ในการตัด beacon มันเหมือนเป็นการตัดกำลังฝั่งนั้นด้วยนะครับ ว่า Psylocke เขาเล่นล้วงดีมากเลยนะเกมเนี้ย เล่นแบบสบายใจไม่ได้เลยครับ เข้ามาข้างหน้าเมื่อไหร่จะแบบเห็น Psylocke มาข้างหลังตลอดเนี่ย ผมก็เลยต้องมาไล่เขาก่อน แต่เหมือนจะไล่ไม่ได้ละ คือไม่ต้องไปไล่ Psylocke สุดนะครับ เพราะว่าถึงจะไล่ยังไงอ่ะมันก็เสียเวลา เพราะตัวมันหนีได้นะครับ ก็ เหมือนกับว่าไล่ให้เขาถอยไปแล้วก็กลับไป reset ที่อื่นดีกว่า พอเราพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็ค่อยกลับไป regroup กับทีมนะครับ เนี่ยผมก็จะพยายามคอยดูหลังให้ทีมด้วย จะเล่นแต่ข้างหน้าอย่างเดียวไม่ได้ละ ไม่งั้นเดี๋ยว support ยืน heal ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ Mister Fantastic เรา low ก็เลยต้องเปิดมาก่อน แต่ว่าเราเสียไปสองคนนะครับ แต่ว่า Psylocke เขาตายไปแล้ว รวมถึงอดัมด้วย เนี่ยแต่ว่า beacon Rocket อีกแล้วครับ ที่ชุบ Psylocke ขึ้นมาเห็นไหม คือถ้าไม่มีเกิดของไซล็อกอะเราน่าจะชนะ fight นี้ไปเลยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ผมก็เก็บไซล็อกไปได้ ไซล็อกเขาน่าจะคิดไม่ถึงด้วยครับว่าผมจะมาไล่เขานะ มันไม่ค่อยมีใครแบบ มันไม่ค่อยมีแท้งตัวไหนที่มันสามารถไล่ไซล็อกได้นะครับ ตรงนี้ทอเราก็เก็บ support เอ่อเอมม่าฝั่งนั้นไปได้นะครับ ไม่ใช่ support นี่ไซล็อกมาผมก็พยายามขัดไซล็อกให้ได้มากที่สุดนะครับ แต่ว่าเขา ulti มา โชคดีนะที่เรามี ulti และคูณอยู่เมื่อกี้ ผมได้ heal มานิดนึง ตรงนี้เนี่ยจริงๆผมอยากไปล้วงข้างในมากเลยครับ ข้างหลังเขามากเลย แต่ว่า payload อ่ะมันใกล้ถึงแล้ว แล้วผมกลัวว่าถ้าทุกคนออกไปกันหมดอ่ะ เราจะแพ้ทันทีเลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยมันขาดอีกแค่นิดเดียวเอง เพราะฉะนั้นผมก็ต้องแบบพยายามเล่นกับ payload ไว้นะครับ ตอนนี้เขาก็เหลือเวนอมกับเอมม่า เวนอมตายไปเหลือเอมม่าคนเดียวครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็จบไปเลยครับ ด้วยสกอร์สองต่อหนึ่ง ไม่รู้ว่าการได้ไงเหมือนกันนะครับ ตานี้เป็นตาที่ตึงมากๆนะใน stream อะถ้าไปดูใน stream ก็จะเห็นแบบความทรมานของทีมเรานะครับ ที่แบบโดนไซล็อกล้วงนะครับ เออแล้วก็ฝั่งนั้นเนี่ยเขาก็มี top ห้าร้อยด้วยนะ โอเค แล้วก็จบไปแล้วครับกับเกมนี้อ๋อแล้วก็ใครที่อยากได้ emoji น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ ไว้ใช้ในช่องแชทไลฟ์สดใน stream หรือว่าในคอมเมนต์นะครับ สามารถกดสมัครสมาชิกได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณ member ทุกๆคนที่คอย support มาโดยตลอดนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ